อะไรคือใบไม้ในป่าอะไรคือใบไม้ในกำมือพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกำใบไม้สีสปาที่ร่วงอยู่ตามพื้นดินขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วตรัสแก่พิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายเข้าใจว่าอย่างไรใบไม้สีสปาที่เรากำขึ้นหน่อยหนึ่งนี้มากหรือว่าใบไม้สีสปาที่ยังอยู่บนต้นเหล่านั้นมีมาก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญใบไม้ที่พระผู้มีพระภาคทรงกำรรขึ้นหน่อยหนึ่งนั้นเป็นของน้อยส่วนใบไม้ที่ยังอยู่บนต้นสีสปาเหล่านั้นย่อมมีมากพิขุทั้งหลายฉันใดก็ฉันนั้นธรรมะส่วนที่เรารู้ยิ่งด้วยปัญญาอันยิ่งแล้วไม่กล่าวสอนนั้นมีมากกว่าส่วนที่นำมาสอนพิขุทั้งหลายเหตุไรเล่า เราจึงไม่กล่าวสอนธรรมะส่วนนั้นๆที่ขูทั้งหลายเพราะเหตุว่าธรรมะส่วนนั้นนั้นไม่ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์ไม่เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ไม่เป็นไปเพื่อความหน่ายไม่เป็นไปเพื่อความคลายกำนัดไม่เป็นไปเพื่อความดับไม่เป็นไปเพื่อความสงบไม่เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งไม่เป็นไปเพื่อความรู้พร้อม ไม่เป็นไปเพื่อนิพพานฉะนั้นเราจึงไม่กล่าวสอนพิขุทั้งหลายธรรม,มะอะไรเล่าเป็นธรรม,มะที่เรากล่าวสอนพิขุทั้งหลายธรรม,มะที่เรากล่าวสอนคือข้อที่ว่าความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้เหตุเป็นที่เกิดของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้ ข้อปฏิบัติเพื่อถึงความดับสนิทของความทุกข์เป็นอย่างนี้อย่างนี้พิกุทั้งหลายเพราะเหตุไรเล่าธรรมะส่วนนี้เราจึงนำมากล่าวสอนพิกุทั้งหลายเพราะว่าธรรมะส่วนนี้ประกอบอยู่ด้วยประโยชน์เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจันทร์เป็นไปเพื่อความหน่ายเป็นไปเพื่อความคลายกำหนัดเป็นไปเพื่อความดับเป็นไปเพื่อความสงบ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความรู้พร้อมเป็นไปเพื่อนิพพานเพราะเหตุนั้นแลเราจึงนำมากล่าวสอน